ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมาแล้วค่ะ
ครับ เลขเสือตกถังพลังเงินดีครับพี่น้องเนาะ
หวยซองนะเถา
เมียน
ค่ะ โอ้เขาดีค่ะ
สุดยอดอีหลีครับ หลุดแค่งวดเดียวครับ
มางวดว่างหันนี้
เมียน
ให้ถือหกขาประกบคู่พร้อมค่ะสี่คู่บนล่าง
เมียน เอาเคลื่อนไหนเลย
วิ่งกะ เอาเท่าเพิ่นเขาหกสามกับ
วิ่งหกกับสาม
หกหาอีกเลย
ประกบคู่หกห้าอีกต่างหากครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณแนวทางเสือตกถัง ขอบคุณอ่า เอฟ ซี ใจดีที่เพิ่นส่งข้อมูลให้เนาะ
ครับ
ค่ะ เลขเพิ่นเข้าดีเนาะ
ครับผม
งวดว่าหันไปคู่กันกับแอดวีค่ะ
เมียน
เดี๋ยวคอยเบิงแอดวีเด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้ำเชี่ยจะไปตามอีกเทียหนึงค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ อู้เถาต้องต้องเอามันมันสีนั่นดิ
นักมวยเนาะ
อืมแม่นอยู่บ่เมื่อคืนก็บ่ได้ล่มค่ะ ดกอยู่ตัวนี้
หน่วยเป็นหลาย
ตำเดี๋ยวค่อยเอาอันใหม่มาค้ำมันบ่ได้หักดิเนาะโค่นโอ้ยมักสีดาบ่อนบ่อนนั่นคือเก่าเถ่าเดี๋ยวก็แม่งเห็นบ่
บ่ได้ห่อ บางหน่วยก็ได้อยู่ผมมาห่อ
ค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ หวยซองค่ะ หวยซองเสือตกถัง ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีที่เพิ่นส่งแนวทางให้เด้อค่ะ เลขเพิ่นอ่าน้ำเชี่ยตามมาเป็นสิบงวดแล้วพึ่งหัวกะหลุดงวดเดียวเนาะเถาะ
ครับแม่น
หัวตะหลุดงวดเดียวหลุดกะหลุดแต้มเดียวเนาะ
รุดแต้มเดียว
ค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมมาแล้วค่ะ
เลขวิ่งบนล่างเสือตกถังพลังเงินดีครับผม
โอ้เถาหลุดงวดเดียวเนาะตามมา
แมน
นี่ค่ะท่านผู้ชม กอดข้อกันค่ะ
ครับ
นี่ค่ะหกห้าตรงๆ ที่น้ำเชี่ยตามมาเฉพาะชุดเน้นเพิ่นได้เถ่า
แมน
หาหนึ่งบ่ฮึหาหนึ่งนี่ล่ะฮึหาสองบุเถ่า
ห้าสอง
เนาะ
แมน
หาสองนี่นี่ก็ตรงตรงอีกเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ว่า เอาใส่แอดวีดูน้ำเชี่ยเพราะว่างวดว่าหันเพิ่นถือน่าน่าจะถือหาสองบ่ฮึ
งวดก้อนนั้นบ่
อืม
ครับ
นี่ก้อนก้อนตัวนี้หาสองนี่เนาะเถ่า
แม่นนี่เดี๋ยวเชื่อเบิ่งสถิติ
อืม อืม นี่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 หาสอง
นี่ ครับ
นี่ค่ะบัดนี้ก็เลยลองมาเฮ็ดก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่เพิ่นแนะนำเนาะค่ะ
เข้าอีกครับผม
เข้าอีกค่ะเอามาให้
หกสาม
เอฟซีเบิ่งค่ะ ตรงๆที่เท่า
แม่น
สี่คู่หนึ่งค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็อยากให้เดินยาวแบบนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ เอา งวดนี้มาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ เลขวิ่งบนล่างได้ครับผม
ค่ะ
ครับเสือตกถังพลังเงินดี ครับหนึ่งกันยายนหกสิบแปด ได้หนึ่งกับเจ็ดครับผม เน้นไปที่หนึ่งนะครับผมครับ สองตัวบนล่างครับน้ำเชี่ยก็เอาตาสุดเน้นๆเพิ่นมาให้ครับผม
ค่ะ
หนึ่งสามหนึ่งเก้า เจ็ดสามเจ็ดเก้าครับผม นี่แหละครับ
เท่า เจ็ดกับหนึ่งมาแรงดีเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เห็นปะ
แม่น แต่ว่าหวยสัญจรอย่าถิ่มเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชมย้ำอย่าทิ้งเก้า
ครับ
ค่ะหน่อยสุดที่สิบ่เอาเก่ามา
แม่น
หรือว่าเพิ่นได้ยินน้ำเชี่ยว่าก็บ่รู้เนาะ ค่ะ อันงวดว่าหันน้ำเชี่ยก็ว่าอยู่ว่าเลขดังคักคักค่ะย้อนไปฟังคลิปก็ได้เนาะ
ครับ
เลขดังคักข่อยย้านเด้เฒ่า ย้านเลขออกเบิ่นกับเลขพี่น้อง
แม่น
แม่นไปตามปากอีหลีค่ะท่านผู้ชม เลขพี่น้องเนาะ
ครับ หกห้า
ค่ะ หกห้า แอดวี เพิ่นถือเพิ่นเข้าสามตัวตรงนี่เท่า
อืมชุดอันสามตัว
ตรงหรือโต๊ดนี่ล่ะค่ะ
ครับ
เพิ่นมีชุดประกบพร้อมเด้อค่ะเดี๋ยวน้ำเสียจะเอาอยู่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมไพ่ เอฟ ซี ประกบอยู่นี่ล่ะค่ะ ค่ะ แอดวี
เคยเขา
รอก่อนเนาะ
แม่นเคยเขาก็เฮ็ดตามข้องเก่าไป
อืมแอดวีกับเสียนี่น้ำเสีย โอ้ตามมาหลายงวดแล้วเนาะ
แม่น
นี่ค่ะสถิติน้ำเสียเก็บไว้
เพิ่งจะรุดงวดเดียว
อืม กับอัน ถูกแล้วไม่ต้องถามหาเนาะ
ครับ
ค่ะโอ้ปีนี้ยาวดิเถ่าถูกแล้วไม่ต้องถามหา
แม่น
เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นได้อ่ะ เพิ่นได้ เขาฮู้บ่เขาก็ขอให้ลงเลขหน่อยคู่
ครับ
ค่ะบนล่าง เสือตกถัง แอดบังเอิญเพิ่นหลุดงวดว่าหันงวดนี้ต้องเข้าแม่
แม่น
ค่ะ ต้องเข้าค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะประกบให้นะคะ ก็จะมีแอดวีแอดบังเอิญเสือตกถังนี่เดินดีค่ะ ช่วงนี้เนาะเถาะ
ครับ
เอาเดี๋ยว น้ำเชี่ยสิเว้ากับ เอฟ ซี อยู่ในคลิปนี้ ขอเลขวิ่งล่างสองตัวแม่นแม่น หรือว่าคันบ่ได้อีหลีขอสามตัว น้ำเชี่ยจะเอาหวยหลอกลงให้ มันเข้าดีแม่ค่ะท่านผู้ชมหวยหลอกแม่
ครับ
นอเท่า
แม่น
หวยหลอกที่น้ำเชี่ยลงให้ล่ะค่ะมันเข้าดีอีหลีค่ะ มันผิดตรงที่ว่าให้วิ่งอะนะ
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นบางคนเพิ่นสิบ่เข้าใจเพิ่นสิว่า เข้าดีคือคือประกบคู่บ่เข้าเห็นไหม มันผิดตรงที่วิ่งอะเนาะเฒ่า
แม่นเลือกตัวเด่นมาผิด
ค่ะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะคันเฮาเอาเสือตกถังจังซี่ ว่าหันนี่คันเฮารู้ว่าเพิ่นสิมาลางกะกะกะเฒ่าเข้าดิเฒ่า
ครับ
ค่ะหกสามเลย
หกสามตรงๆเลย
ค่ะอันนี้เสือตกถังเพิ่นเป็นเลขบนล่าง
ครับ
ล็อกเพิ่นเพิ่นเป็นล็อกล่างซั่นเด้
แม่น
มันเลย เอ่อเอายากแน่เนาะ
ครับ
ค่ะ คันแอดวีจังซี่เพิ่นก็บนล่างค่ะ อยากได้ล่างคือล่างจังซี่อยากพา เอฟ ซี ถือ ถ้ามีก็โทรบอกน้ำเชียร์ในเด้อค่ะ
ครับ ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดสี่ศูนย์หกแปดสาม
ค่ะเอาแนวทางคลิปนี้ก็เป็น
เด็กของเสือตกถังพลังเงินดีครับผมวิ่งบนล่างครับ
นี่รอก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วแนวทาง
เสือตกถังพลังเงินดีครับผม
เสือตกถังตัวใดเถ่า
หนึ่งกับเจ็ดครับพี่น้อง
เถ่า
ฮะ
ดังอะดิหนึ่งกับเจ็ด
แม่น
เดี๋ยวนี้หนึ่งดังดิเถ่าเจ็ดก็ดัง
ครับ
ค่ะ
เอาต้องมีให้เห็นแหละครับผม
ค่ะ ต้องมีให้เห็น
ครับ
ระวังหนึ่งเจ็ดด้วยค่ะแต่ว่าหวยสัญจร อย่าถิ่มเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชม
บ่ทิม นี่สิเจ็ดเก่าเนาะ
<laughs> เว้ยเจ็ดเก่ามาจ้ะ
เจ็ดเก่ามาดีเด้ถ้าเป็นหวยสัญจร
ค่ะ เป็นหวยสัญจร
ผลผลิต ปลูกแบบธรรมชาติครับพี่น้อง ได้กินแน่
เอาไว้ให้กระรอก
ได้กินแน่บ่ได้กินแน่ให้กระรอก
เบิ่งดูเถาอันนี้ อีกอีกต้นหนึ่งที่ว่าไล่เม็ดเนาะเถา
โอ้ แม่น
อยู่ทางผุนค่ะท่านผู้ชม
คนละทรงเลยเนาะ
อืม
นั่นจะเป็นทรงมัน ยาวๆ
ดกคักค่ะนี่
คนละพันกัน
มากินมักซีดาเฮียน้ำเสียเด้อค่ะ
ครับ
ดกเบิ่งแน่ค่ะท่านผู้ชม บ่อึดบ่อยากแม่ เอฟ ซี ว่า
บ่อึดเลยบ่อยาก
<laughs> ถ้าอึดสิอยากค่ะ
ยิ่งอึดยิ่งอยาก
แฮงอึดแฮงอยาก เบิ่งแน่บักฮุ่งข้างเฮียนทางนี้ค่ะ บักพร้าวนี่แม่ใหญ่กับพ่อใหญ่มาปลูกไว้นี่ จักจะได้กินหรือบ่ได้กิน ของข้างเฮียนนี่เป็นพ่อกับแม่ปลูกหมดค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ
มุ่งเยอะ
บักฮุ่งหลาย อันต้นซุ่มนี่ก็สิเป็นเก่ามาเชียปลูกค่ะ
ครับ ขึ้นมาใหม่
ซุ่มมาใหม่ลำไยกำลังงามเนาะ
แม่น
ค่ะ
นี่ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดวี เอฟ ซี เพิ่นขอมาหลายเนาะ
เลยไม่ใช่กัน
ค่ะแอดวีเดี๋ยวน้ำเชี่ยตามให้เด้อค่ะเพิ่นท่านไหนมาค่ะแต่ว่าทักไปถามเพิ่นแล้วค่ะเพิ่นว่าเดี๋ยวทำให้เพิ่นว่าค่ะ
ครับ
รอก่อนค่ะท่านผู้ชมอู้แอดวีนี่แม่นเด้อค่ะ ถึงว่าจะเป็นบนราง ก็แม่น
เอาน้ำเชี่ยช่วงนี้คือมีอาจารย์มาสอนสูตรหลายบ่
เท่าข่อยบ่เคยมักอาจารย์มาสอนสูตรเด้
ปกตินี่สิยากกันบ่
ข่อยมีแต่ให้เจ้า
นี่
อันนี้
ง่ายๆ
อันนี้ข่อยโดดใส่เลยเท่า ขอบคุณอาจารย์เด้อค่ะเพิ่นว่าให้เป็นสูตรน้ำเชี่ยเนาะ
แม่น
เพิ่นมาจากลพบุรีค่ะเพิ่นสอนสูตรให้น้ำเชี่ย
สูตรเส้นผมบังภูเขา
สูตรเส้นผมบางภูเขาวางสิบ่เท่า
<laughs> ตั้งแบบนั้นละ
อาจจะมาแม่นคักค่ะท่านผู้ชม
บังตาอยู่
ค่ะ เอา เดี๋ยวน้ำเชี่ยจะเอามาประกบนี่ล่ะค่ะเพิ่นสอนสูตรน้ำเชี่ยก็จะเอามาประกบคู่ให้ เอฟ ซี
ครับ
ผู้ที่เพิ่นบ่มีเวลาแล้วก็จะมาสรุปอีกค่ะ
แม่น ครับ
คันสรุปมาผลงานออกมาเดินดีน้ำเชี่ยก็มีกำลังใจทั้ง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ดีๆเนาะ
ครับ
ค่ะ คอมเมนต์ให้มันสุภาพเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เซียนอาจารย์แล้วก็ทางช่องแล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นก็สิได้ถือไปนำกันเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางของเสือตกถังเนาะ
ครับผม
ค่ะพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะ
ครับ
ขายครีมค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ ผลตอบรับเป็นยังไงเถ่า
ครับผลตอบรับดีมากนะครับผมครับ
ค่ะ
สำหรับเซรั่มหน้าและก็สบู่ครับผม
ค่ะ
ครับ
เพิ่นสั่งเท่านี้ก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเอาไปลองก่อนว่าสิแพ้สิแสบสิคันบ่ค่ะ
แม่น ครับ
ถ้าแพ้ถ้าแสบถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
หลังจากเพิ่นใส่แล้ว สบู่กับเซรั่ม สบู่ให้หน้าใส ให้ แก้ฝ้าเนาะ
แม่น
ค่ะแล้วก็เซรั่มบ่ให้หน้าเหี่ยวบ่ให้หน้าแห้งค่ะท่านผู้ชมหน้าเต่งตึงค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเอาไปใส่แล้วผลตอบรับคนเก่ากลับขึ้นมาสั่งอีกค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ตอนแรกสั่ง
ชุดเดียว
ชุดเดียว
แม่น
ค่ะ
อย่างละอย่างละอันเนาะ
ค่ะ ผ่านมาได้ครึ่งเดือนบ่เถาะ
ครับ
ค่ะ ขายดีมากค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ แปดหลอดสูงสุดเก่ามาเชียเพิ่นตอบไลน์ค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาถ้า
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นสนใจเด้อค่ะทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับเป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องบ่แม่น
ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ ครับผม
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม สามเซตนี่ค่ะ
ครับ
ขายดีอันดับหนึ่งแพ็คคู่ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแป้งตลับกันแดดพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่
ครับ
ครบชุดค่ะท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นเซรั่มน้ำหอมค่ะ
ครับ
เนื้อเจลค่ะท่านผู้ชมค่ะ
กลิ่นกุหลาบอ่อนๆครับผม
แม่นค่ะถักไล่มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
เนี่ย ลองเอาไปใส่เบิ้งครับผม
ค่ะ เปิดใจใส่เบิ่งเนาะค่ะ
ครับ
ขายดีอันดับหนึ่งเลยค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ